เรื่องของเทศกาลกินเจกันแน่นะคะที่อุบลราชธานีอาหารเจก็ถือว่ามีหลากหลายค่ะคุณผู้ชมคะอาหารเจก็คือเฮาจะบ่กินอาหารที่มันเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งเมนูอาหารเจของปีนี้กันแน่นะคะเพิ่นบอกว่ามีเมนูอาหารเจที่เป็นญี่ปุ่นเจก็มีอีสานเจก็มีอ้าวสิเป็นจังไดเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่สมาคมพุทธศาสตร์ประทีปหรือว่าพงไลเกาะสิบเจ็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศของเทศกาลกินเจก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะเมื่อพี่น้องประชาชนนะคะและก็สาธุชนทั้งชาวไทยและก็ชาวไทยเชื้อสายจีนที่ถือศีลกินเจก็ทยอยเดินทางมาซื้ออาหารเจกันอย่างต่อเนื่องทั้งเอากลับไปกินอยู่บ้านหรือว่าจะนั่งกินอยู่หม่องนี้ก็มีคือกันนะคะโดยอาหารเจที่มีเมนูเด็ดที่ผู้ประกอบการร้านค้าอาหารเจได้จัดเมนูอาหารเจสุดพิเศษในแบบอาหารอีสานอาหารจีนอาหารเวียดนามและก็อาหารญี่ปุ่นมาจำหน่ายบ่ว่าจะเป็นเมนูห่อหมกเจนะคะลาบอีสานเจก็มีคือกันผัดหมี่ซั่วบะจาง ซูชิก็มีค่ะแล้วก็มีเมนูที่เป็นกับข้าวคือราคากะจะเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทสามารถตักข้าวเติมได้แบบบ่อั้นนะคะนี่ก็คือบางหันที่เห็นก็คือเป็นบะจางนะคะสำหรับเมนูของเด็ดนะคะนั่นก็คือห่อหมกอีสานสูตรเจเป็นเมนูที่คิดค้นขึ้นมาในช่วงของเทศกาลกินเจเป็นเมนูใหม่โดยเฉพาะนะคะเพื่อที่จะสร้างความหลากหลายในการรับประทานอาหารเจให้มีความแซ่บความอร่อยเข้มข้นโดยมีส่วนประกอบของเห็ดวุ้นเส้นผักและก็เครื่องเคียงที่แสดงถึงความเป็นอีสานบ่ว่าจะเป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นพริกเฮ็ดให้มีรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมและก็มีความเผ็ดร้อนเบาๆส่วนเมนูที่น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งนะคะนั่นก็คือซูชิเจที่นำเอาข้าวญี่ปุ่นมาห่อด้วยสาหร่ายแล้วก็แต่งหน้าให้มันเกิดความหลากหลายให้ได้ซื้อในราคาบ่แพงนะคะเพียงชิ้นละห้าบาทเท่านั้นค่ะซึ่งเมนูดังกล่าวนี่ก็ถือเป็นเมนูอาหารเจที่ถูกถามถึงอยู่ดูนะคะและก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและก็มีเมนูอื่นๆที่หลากหลายที่บ่จำเจเพิ่นบอกว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจตลอดในช่วงของเทศกาลกินเจซึ่งก็มีไปจนฮอดวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปฮอดทุ่มหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของคุณกิติแซ่ตั้งคณะกรรมการพุทธสมาคมนครหลวงพงไลเกาะนั่นเองค่ะไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
เราทำมาตั้งกี่ปีแล้วกินเนื้อสัตว์ก็เยอะใช่ไหม ก็ช่วงกินเจเนี่ยก็เป็นการไถ่บาปอย่างหนึ่งนะแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงหลายๆอย่างนะมีการปฏิบัติธรรมมีการสวดมนต์ไหว้พระนะฮะอันเนี้ยเป็นหลักสำคัญก็อยากจะชวนทุกๆท่านนะครับที่ยังไม่เคยทานกินเจนะฮะก็ลองมาทานดูนะครับว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายแบบไหนนะครับได้มาปฏิบัติธรรมได้มาสวดมนต์ได้ถือศีลได้กินเจนี่สุดยอดที่สุดแล้วครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับถ้าท่านไม่เคยมากินเจก็มาทานซะ จะได้ร่างกายจะได้แข็งแรงทุกๆอย่างนะครับ